เศรษฐกิจไทยกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญจับตารัฐบาลใหม่ จะพลิกสถานการณ์ชี้ขาดอนาคตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือไม่การมาของรัฐบาลชุดใหม่นำโดยคุณอนุทิน ชาญวีรกูลกำลังกลายเป็นความหวังของภาคธุรกิจและนักลงทุนทั่วประเทศทุกสายตาต่างลุ้นว่านโยบายเศรษฐกิจใหม่ๆที่กำลังจะเผยโฉมในไม่กี่เดือนข้างหน้าจะพิสูจน์ฝีมือได้จริงหรือไม่โดยเฉพาะในช่วงสี่เดือนแรกซึ่งจะเป็นบททดสอบสำคัญมากว่าไทยพร้อมเดินหน้าเศรษฐกิจแบบใหม่อย่างไร แต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้น่าสนใจกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาคือโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีที่ส่วนใหญ่เป็นมืออาชีพจากภายนอกได้รับเสียงตอบรับจากต่างชาติที่คาดหวังความเปลี่ยนแปลงและมั่นใจในศักยภาพอย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศพลังงานและพาณิชย์ที่ถูกมองว่าจะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศให้แข็งแรงยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามการสร้างความเปลี่ยนแปลงในช่วงต้นต้องอาศัยการตัดสินใจที่เฉียบคมโดยเฉพาะการดึงการลงทุนจากต่างชาติและการตั้ง Hyperscale Data Center โครงสร้างพื้นฐานแห่งอนาคตที่เป็นหัวใจสำคัญของประเทศในยุคดิจิทัลคำถามที่ตามมาคือประเทศไทยจะสามารถดึงบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ให้เข้ามาลงทุนได้อย่างไร นี่คือประเด็นร้อนที่เกิดความเห็นต่างอยู่มากเพราะหลายคนกังวลต้นทุนค่าไฟฟ้าของไทยที่ถูกมองว่าสูงกว่าหลายประเทศ ในภูมิภาคแต่หากเปรียบเทียบจริงไทย ยังได้เปรียบมากกว่าสิงคโปร์และความพยายามดึง Data Center จึงอาจเป็นโอกาสให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณจรีพร จารุกร ซี อี โอ ของ WHA Group เล่าให้ฟังว่าแม้ครึ่งปีแรกของ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เต็มไปด้วยความท้าทายแต่บริษัทก็ยังสามารถกลับวิกฤตเป็นความสำเร็จได้ผ่านการบริหารจัดการและนวัตกรรมที่ตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรมใหม่ๆชวนคิดต่อว่าบริษัทไทยจะใช้ปัจจัยแวดล้อมนี้ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศได้มากแค่ไหน จุดที่หลายคนอาจมองข้ามคือการวางแผนระยะยาวรัฐบาลต้องใจกล้า ในการเดินหน้าปฏิรูประบบภาษีเพื่อให้ไทยได้รับประโยชน์สูงสุดจากการลงทุนที่ไหลเข้ามาขณะเดียวกันเมื่อทุนต่างประเทศเข้ามาก็ต้องเตรียมรับความเปลี่ยนแปลงอย่างแข่งขันกับซัพพลายเชนใหม่ ที่ไม่ได้เป็นแค่คู่ค้าธรรมดาแต่เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งในตลาดเดียวกันด้วย ที่สำคัญการบริหารค่าเงินบาทภาคท่องเที่ยวและการส่งออกจะเป็นตัวแปรหลัก ในการกำหนดทิศทางเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครึ่งปีหลังนี้จึงเปรียบเหมือนบททดสอบฝีมือรัฐบาลใหม่และยังเป็นที่จับตาศรัทธาของนักลงทุนในศาลและกลไกการเมืองแบบใหม่ที่เปิดรับผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกสนับสนุนนโยบาย แต่เรื่องที่ยังถกเถียงและต้องติดตามคือบทบาทการขนส่ง transshipment ซึ่งมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจอย่างยิ่งการปรับสัดส่วน local content เพิ่มขึ้นอาจทำให้ไทยเป็นจุดหมายปลายทางดึงดูดทุนต่างชาติได้ดีขึ้นแต่ก็มีความเสี่ยงท่ามกลางการนำเข้าสินค้าจากจีนที่ขยายตัวสูงขึ้นจนอาจทำให้ผู้ประกอบการไทยบางกลุ่มแข่งขันไม่ได้จุดนี้เองที่อาจเกิดจุดเปลี่ยนให้ทุนอเมริกาและจีนชะลอหรือโยกย้ายลงทุนในภูมิภาคนี้ นอกจากนี้โครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะด้านพลังงานและพลังงานสะอาดต้องเร่งวางระบบให้ทันสมัยตัวเลขขอส่งเสริมการลงทุนกับ บี โอ ไอ ตอนนี้ก็แตะระดับ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทแล้ว และภาคดิจิทัล Data Center กลายเป็นหัวใจของการลงทุนยุคใหม่